สวัสดีครับ ผมนาย Kunakorn Ruangsri นะครับ รหัสนักศึกษา 004 ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม SPSS นะครับ Discriminant Analysis นะครับ หรือว่าการจำแนกนะครับ โดยวันนี้ก็จะใช้หัวข้อการใช้แอปพลิเคชัน Instagram นะครับ ในการมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตารางข้อมูลที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ซึ่งในส่วนของคอลัมน์แรกนะครับ ก็จะเป็นuser ID นะครับ รหัสผู้ใช้ในแต่ละรายนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 20 นะครับ ในส่วนคอลัมน์ถัดมานะครับ ก็จะเป็นlogin frequency นะครับ จะเป็นจำนวนครั้งที่ผู้ใช้นะครับล็อกอินต่อช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับผม คอลัมน์ถัดไปก็จะเป็น session duration นะครับผมจะเป็นระยะเวลาการใช้งานต่อ session อาจจะเป็นนาทีนะครับ เช่น 5 นาที 10 นาที หรือ 25 นาทีนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแปรเชิงปริมาณนะครับผม คอลัมน์ถัดไปนะครับก็จะเป็น user group actual นะครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มจริงของผู้ใช้ที่แบ่งเป็นactive และ inactive นะครับผม คอลัมน์ถัดไปนะครับก็จะเป็น discriminant score นะครับผมคะแนนจะเป็นคะแนนที่ได้จากการวิเคราะห์ discriminant นะครับผม เพื่อจำแนกกลุ่มตัวเลขนะครับผม คอลัมน์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ predicted group นะครับผม กลุ่มที่โมเดลทำนายได้แบ่งเป็น active และ inactive นะครับ เทียบกับ user group actual นะครับ เพื่อดูความแม่นยำนะครับผม ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเริ่มการวิเคราะห์ข้อมูลกันเลยนะครับ ครับผม ขั้นตอนแรกก็ให้เข้าไปที่ Analyze นะครับ แล้วก็มาที่ Classify นะครับผม แล้วก็มาที่ Discriminant นะครับ ก็ทำการตั้งค่าในส่วนของตัว discriminant score นะครับ ก็จะใส่ไปในช่องแรกนะครับผม และตั้งค่าตัวเลขต่ำสุดสูงสุดนะครับ ตัวเลขต่ำสุดก็จะเป็น 3 นะครับ แล้วก็ตัวเลขสูงสุดก็จะเป็น 21 นะครับ แล้วก็ continue ส่วนที่เหลือตัวแปรที่เหลือก็จะใส่ในช่องข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับ ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตารางวิเคราะห์ข้อมูลที่ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตารางแรกนะครับ ก็จะเป็นตารางของ Analysis Case Processing Summary นะครับ ตารางนี้นะครับก็จะมีหน้าที่แบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็จะเป็น Unweighted Cases นะครับ และ Total นะครับ โดยมีคอลัมน์ N ซึ่งเป็นจำนวนเคสและเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นสัดส่วนของเคสนั้นๆนะครับ ตารางมาในส่วนของตารางที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น Group Statistics นะครับ ตารางนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่แบ่งข้อมูลตามระดับของ Discriminant Score นะครับ ซึ่งดูเหมือนจะถูกแบ่งเป็นช่วงๆ ตั้งแต่เช่น 3.00 4.00 และ 5.00 ไปจนถึง 21.00 นะครับผม โดย Discriminant Score นะครับ หรือระดับช่วงของคะแนนที่ใช้ในการจำแนกกลุ่มนะครับผม ก็จะมีตัวแปรรวม user ID นะครับ Logit frequency นะครับ แล้วก็ session duration นะครับผม ในส่วนของ mean นะครับ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของตัวแปรในแต่ละกลุ่มนะครับ แล้วก็คอลัมน์ต่อมาก็จะเป็น standard deviation นะครับ ก็จะเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งบ่งบอกถึงความแปรปรวนนะครับ ซึ่งบางช่วงอาจจะมีเครื่องหมาย A นะครับ ซึ่งแปลว่า insufficient นะครับ data นะครับผม ต่อมานะครับคอลัมน์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น values n revise นะครับ ซึ่งจะเป็นจำนวนเคสที่ถูกใช้ในการคำนวณของแต่ละ
Power off.
Unweighted นะครับ และ weighted ครับผม ต่อมานะครับก็ไปในส่วนของตารางที่ 3 นะครับ ต่อมานะครับก็ไปในส่วนของตารางที่ 3 นะครับ ตารางที่ 3 ก็จะเป็นตาราง Test of Equality of Group Mean นะครับ ซึ่งใช้ทดสอบว่าค่าเฉลี่ยของตัวแปรระหว่างกลุ่มต่างๆ เท่ากันหรือไม่นะครับ โดยตัวแปรได้แก่ชื่อ user นะครับ Logit frequency นะครับ แล้วก็ session duration นะครับผม แล้วก็จะมี with lambda นะครับ ซึ่งเป็นตัวค่าที่วัดความสามารถในการแยกกลุ่มนะครับ ส่วนค่าสถิติ F นะครับ ก็จะวิเคราะห์ความแปรปรวนนะครับผม ส่วน df1 และ df2 นะครับ ก็จะเป็นดีกรีอิสระนะครับ ซึ่งสำหรับตัวแปรและกลุ่มนะครับ ส่วนในคอลัมน์ sig นะครับ ก็จะเป็นค่าความมีนัยสำคัญนะครับ ถ้าน้อยกว่า 0.05 นะครับ แปลว่ามีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับผม ต่อมาครับ มาที่ตารางที่ 4 นะครับ ตาราง Punnett Group Matrix นะครับ ซึ่งแสดงเมทริกซ์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรภายในกลุ่มนะครับผม โดยจะมีตัว user ID login frequency นะครับ แล้วก็ session duration นะครับผม ต่อมานะครับ มาในส่วนของตารางที่ 5 นะครับ ตารางที่ 5 ก็จะเป็นตาราง log determinant นะครับ ซึ่งแสดงลอการิทึมธรรมชาติของตัวกำหนดนะครับ ของเมทริกซ์ความแปรปรวนความสัมพันธ์สำหรับแต่ละกลุ่มที่กำหนดโดย discriminant score นะครับผม ต่อมานะครับ ตารางที่ 6 นะครับ ก็จะเป็น Trend Destruct นะครับ ซึ่ง Trend Null Hypothesis of Equal Population นะครับ Covariance Matrix นะครับผม ซึ่งเป็นการทดสอบสมมติฐานว่างว่าความแปรปรวนของความสัมพันธ์ ขออภัยครับ ความแปรปรวนของความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรในแต่ละกลุ่มของประชากรที่เป็นค่าเดียวกัน ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญในการใช้ discriminant และ discriminant analysis นะครับผม ต่อมาครับ ตารางที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นตาราง Eigen Value นะครับ ซึ่งจะแสดงคุณสมบัติของฟังก์ชันจำแนก Canonical นะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ก็จะเป็น จะเป็นลำดับของฟังก์ชันจำแนก 1 2 3 นะครับ แล้วก็ Eigen Value นะครับ ก็จะมีค่าที่วัดความสำคัญของแต่ละฟังก์ชันในการแยกกลุ่มนะครับ ในส่วนของ percent of variance นะครับ ร้อยละของความแปรปรวนที่ฟังก์ชันอธิบายได้นะครับผม ต่อมาในคอลัมน์ถัดไปก็จะเป็น cumulative percent นะครับ ร้อยละสะสมของความแปรปรวนนะครับ คอลัมน์สุดท้ายก็จะเป็น Canonical correlation นะครับผม ระดับความสัมพันธ์ระหว่างฟังก์ชันกับกลุ่มนะครับ ช่วง 0 ถึง 1 นะครับ ครับ ต่อมาเราจะมาดูที่นี่ ตารางที่ 8 นะครับ ในส่วนของตารางที่ 8 ก็จะเป็น with lambda นะครับ ซึ่งวัดความสามารถของฟังก์ชันจำแนกในกลุ่มแยกนะครับ โดยจะมี threshold of function นะครับ ช่วงของฟังก์ชันที่ทดสอบนะครับ 1 ถึง 3 2 ถึง 3 และ 3 นะครับผม โดย with lambda นะครับ ค่าที่วัดความแยกกันของกลุ่มนะครับ คอลัมน์ถัดไปก็จะเป็น chi square นะครับ เป็นค่าสถิติทดสอบนะครับ ส่วน df นะครับ คือดีกรีอิสระนะครับ แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายนะครับ sig เป็นค่าความมีนัยสำคัญนะครับผม ครับต่อมานะครับ คอลัมน์ที่ 9 นะครับ เอ้ย ขออภัยครับ ตารางที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นตาราง Standardized Canonical Discriminant Function Coefficient นะครับผม ตัวฟังก์ชันนะครับลำดับของฟังก์ชันจำแนกนะครับ Canonical นะครับ คือ 1 2 และ 3 นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับตาราง Eigenvalue นะครับผม ส่วนตัวแปรนะครับ ก็จะเป็นได้แก่ user ID นะครับ login frequency นะครับ แล้วก็ session duration นะครับผม ครับ ถัดมาก็เรามาดูในส่วนของตารางที่ 10 กันนะครับ ก็จะเป็นstructure matrix นะครับ ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรกับฟังก์ชันจำแนกของคอลัมน์นะครับ ซึ่งจะมีฟังก์ชัน 1 2 3 นะครับ แล้วก็จะมีตัวแปร user ID และ login frequency นะครับ แล้วก็ session duration ครับผม ครับ ถัดมาในตารางที่ 11 นะครับ ในส่วนของตารางที่ 11 ก็จะเป็นฟังก์ชัน as group centroid นะครับ ซึ่งแสดงตำแหน่งเฉลี่ยของแต่ละกลุ่มในมิติของฟังก์ชันจำแนกนะครับผม ครับ ต่อมาในส่วนของตารางที่ 12 นะครับ ก็จะเป็นตาราง classification result นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับคำอธิบายของตารางสรุปผลนะครับผม ต่อมาครับตารางที่ 13 นะครับ ตารางที่ 13 ก็จะเป็นตารางclassification function coefficient นะครับ ซึ่งก็จะมีคอลัมน์ที่แบ่งตามกลุ่มที่ทำนายได้นะครับ ได้แก่ active และ inactive นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นตารางที่ 14 นะครับ ก็คือตาราง territorial map นะครับ ก็ซึ่งจะแสดงขอบเขตการจำแนกของกลุ่มในมิติของฟังก์ชันนะครับ ซึ่งในส่วนของคอลัมน์แรกก็จะเป็นฟังก์ชันจำแนก 1 และ 2 และส่วนฟังก์ชัน 3 ไม่แสดงนะครับ เพราะอาจจะเพราะพลังต่ำตาม eigen value นะครับ ส่วนกลุ่มที่ทำนายนะครับ ได้แก่ active และ inactive นะครับผม โดย centroid นะครับตำแหน่งเฉลี่ยของกลุ่มนะครับ ในแต่ละฟังก์ชันนะครับขอบเขตค่าที่กำหนดเขตก็จะจำแนกอาจจะเป็นพิกัดหรือระยะห่างนะครับผม ในส่วนของตารางที่ 15 ก็จะเป็นตาราง classification processing summary นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนหลักนะครับ เพื่อการประมวลผลเคสนะครับผม และข้อมูลของกลุ่มครับผม ต่อมานะครับ ตารางที่ 16 นะครับ ก็จะเป็นตาราง Pooled Within Group Matrix นะครับ ซึ่งเป็นเมทริกซ์สมมาตรที่แสดงความแปรปรวนของความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างตัวแปรภายในกลุ่มทั้งหมดที่ถูกรวมเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวแปรก็จะได้แก่ตัว user ID นะครับ แล้วก็ login frequency นะครับ และ session duration นะครับผม ในส่วนของค่าความแปรปรวนนะครับ ความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะเป็นหน่วยเดียวกับตัวแปรหรือช่วง -1 ถึง 1 นะครับ ครับ ต่อมาเรามาดูกราฟกันนะครับ ก็จะเป็นกราฟ sector plot นะครับ ที่ plot จุดที่ของข้อมูลตามฟังก์ชัน 1 แกน x และฟังก์ชัน 2 แกน y นะครับ จากตารางฟังก์ชัน at group centroid นะครับ แกน x นะครับ ฟังก์ชัน 1 ซึ่งมีพลังงานสูงตาม eigen value นะครับ ส่วนแกน y นะครับ ก็ฟังก์ชัน 2 นะครับ ซึ่งมีพลังรองลงมานะครับ จุดข้อมูลนะครับ แทนด้วยสัญลักษณ์ หรือสีต่างกัน หรือสีต่างกันตามกลุ่มนะครับผม ต่อมานะครับก็มาในส่วนของตารางสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตาราง Test of Homogeneity of Variance นะครับ ซึ่งเรียกสั้นๆว่า Box Test นะครับ ในบางซอฟต์แวร์เช่น SPSS นะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์และแถวประกอบนะครับ ด้วยตัวแปรที่ใช้ในการวิเคราะห์ เช่น user ID login frequency นะครับหรือตัวแปร x 1และ session duration นะครับ ก็หรือ x 2นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ